คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจโควิดเพราะว่ายังมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างล่าสุดข่าวด่วนวันนี้เลยนะคะบ่ายวันนี้ค่ะพี่กวางกมลชนกนะคะได้อัปเดตผ่าน ไอ จี ส่วนตัวผ่านโซเชียลนะคะแจ้งข่าวว่าพี่น็อตนุติสามีนี่นะคะติดเชื้อโควิดค่ะพี่กวางกมลชนกค่ะได้โพสต์แจ้งข่าวผ่าน ไอ จี บ่ายวันนี้นะคะบอกว่าพี่น็อตนุติสามีตอนนี้ติดโควิดนะคะแล้วก็แจ้งไทม์ไลน์ห้าวันย้อนหลังค่ะก่อนที่จะเริ่มมีอาการนั่นเองนับย้อนไปเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะพี่น็อตเขาออกไปทำงานข้างนอกปกติเลยนะคะก็คือไปรับเชิญในละครเรื่องหนึ่งหลังจากนั้นก็เดินทางไปทำงานประจำแถวย่านสาทรแล้วก็ก่อนเข้าทำงานเนี่ยมีการตรวจ เอ ที เค ตลอดเลยนะคะพี่น็อตนี่นะคะก็คือจะใส่หน้ากากตลอดถอดแมสเฉพาะเวลาทานอาหารกับครอบครัวเท่านั้นแล้วก็ถอดหน้ากากตอนเข้าฉากละครนั่นเองค่ะคือคุณผู้ชมขาไปรับเชิญถ่ายแค่ฉากเดียวนะ
อืม
จนกระทั่งเริ่มมีอาการค่ะวันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงวันที่สิบสี่นี่แหละค่ะมีไข้แล้วก็ผลตรวจ เอ ที เค ขึ้นมาเป็นบวก
ค่ะ
ก็เลยเข้ารับการรักษาตัวทันทีที่โรงพยาบาลในเช้าวันที่สิบห้านะคะส่วนพี่กวางกับลูกนะคะผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะทั้งพี่กวางแล้วก็พี่น็อตนะคะได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบแล้วสองเข็มระยะเวลาเกินสามเดือนแล้วค่ะพี่กวางก็เลยตั้งใจจะมาโพสต์แจ้งข่าวแล้วก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนแม้ว่าจะมีการรับวัคซีนมาแล้วหรืออะไรก็ตามยังคงต้องระมัดระวังตัวอย่างที่สุดนะคะขนาดว่าครอบครัวของพี่น็อตพี่กวางเนี่ยระวังกันอย่างสุดขีดแล้วท้ายที่สุดพี่น็อตก็ยังได้รับเชื้อมาก็ทีมงานบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอให้พี่น็อตหายป่วยไวๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อะ